ตอนนี้นะคะมดอยู่ที่วัดบวรค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะมาเวียนเทียนนะคะ วันในวันมาฆบูชา แล้วก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปกราบนะคะ พระไพรีพินาศค่ะ อ่าเดี๋ยวเราเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมาพาเพื่อนๆนะคะ มาไหว้พระกันนะคะ มาเวียนเทียนเนาะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวมดไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะ เพื่อนๆก็จะได้มาอธิษฐานนะคะ ขอพรค่ะ มดอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เสียงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาเวียนเทียนกันอะเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เสียง เดี๋ยวเราไปจุดธูปค่ะ อธิษฐานขอพรกันนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมตัวค่ะ จะเวียนเทียนนะคะ เราจะเวียนเทียนรอบพระอุโบสถนะคะ ที่วัดบวรค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้อธิษฐานจิตนะคะ ไปพร้อมๆกัน อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นความงดงามอะค่ะ ของพระอุโบสถในวัดนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้มีโอกาสเห็นความงดงามค่ะ ของหลวงพ่อนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทดสอบหนึ่ง
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ
ขอโอกาส พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าวาด
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมา
ท่านพระเถรานุเถระ
วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต
ขออำนวยพรท่านพุทธศาสนิกชนสาธุชนทุกท่าน วันนี้เป็นวันมาฆบูชา
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม
วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
ในฐานะที่เราทุกคนเป็นพุทธศาสนิกชน
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานัง
ก็ได้มาทำการบูชาอย่างยิ่ง
พุทโธภควาติ
อันโอฬาร
สวากขาโตภควตาธัมโม
แล้ว การดำเนินการในวันนี้ก็เป็นการรำลึกถึง
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงมา
วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
ก็คือ
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ
วันมาฆบูชานั้น เราทั้งหลายทราบเป็นอย่างดีว่า
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา
วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู เทวามโนสุขโตโลกวิทู
ให้ งดเว้นจากการทำ
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานัง
ทั้งหมดทั้งปวง แล้วก็สอนให้
พุทโธภควาติ
ทำคว
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน
และประการสุดท้ายก็คือสอนให้เราทุกคนยกระดับใจ
สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา
อันนี้คือหลักการในทางพระพุทธศาสนา
เทวามนุสสานังพุทโธภควาติ
สี่ประการต่อมาก็คือ
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน
อุดมการณ์สี่ประการ ซึ่งอุดมการณ์สี่ประการนั้นก็ประกอบไปด้วย
สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส
ขันติปรมังตโปติติขา
ธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง
นิพพานังปรมังวดันติพุทธา
พุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน
นะหิมปปชิโตกโรปคาติสมโนโหติปรังวิเหทยันโต
สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ
ขันติความอดทน
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน
ความอดทนความอดกลั้นและการ การ
สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา
การมีตบะ การฝึกฝนนั้น เป็นหน้าที่ที่เราทุกคนนั้นจะต้องดำเนินการให้มี
เทวามนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน
แล้วพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ทรงยกพระนิพพานว่าเป็น
สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
ยอด นั่นหมายความว่า
สัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ
ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรงสอนให้
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เราทุกคน มีเป้าหมายในชีวิต
วิชชา สัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
ถ้าเป้าหมายสูงสุดก็คือการที่เราทุกคนนั้น
สัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ
มีจิตใจยกระดับ ขึ้นสู่ขั้นสูงสุดก็คือ
อิติปิโสภค
ไร้
วาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโต
ราคะไร้โทสะไร้โมหะรวมเป็นหนึ่ง
โลกวิทูอนุตตโร
ก็เลยเรียกว่า
เทวามนุสสานังพุทโธภควาติ
เป็นพระนิพพาน ฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดก็คือเข้าสู่พระนิพพานก็คือถึงพระนิพพาน
สวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก
แต่นิพพานในความหมายที่เราทุกคนจะเข้าถึงนั้น
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ
ถ้าเป็นญาติโยมเราจะถึงนิพพานได้อย่างไร
สวากขาโตภควตาธัมโม
การเข้าถึงพระนิพพานก็คือการที่เราทำอะไรก็ตามให้ประสบความสำเร็จ
สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโก
อย่างหมดจด แล้วทำชีวิตให้ดีงาม
ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก
ดีงามไปด้วยกายกรรม วจีกรรมและมโนกรรม เพราะฉะนั้นเมื่อเราดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจแล้วเนี่ย
เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง เวทิตโพวิญญูหีติ
เราก็จะถือว่าเรายกระดับใจของเรา
สวาขาโตภควตาธัมโม
ฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนาก็สอนให้เรายกระดับใจ
สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง
ถ้ายกระดับไปตามลำดับตั้งแต่มีศีลเป็นพื้นฐานนะ จากมีศีลเป็นพื้นฐานก็จะมีสมาธิเป็นพื้นฐานแล้วก็มีปัญญาเป็นพื้นฐานต่อไปเนี่ย
สวาก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ
เราก็จะยกระดับใจของเราเข้าสู่ขั้นสูงสุดได้
สวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก
เพราะฉะนั้นจึงสอนให้มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง เวทิตโพวิญญูหีติ
นอกจากนี้ยังทรงวางหลักการว่า
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก
นาทีปะวัชิโตปรุปกาทีก็คือสมณะก็เรียกว่าไร้
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ
ผู้เบียดเบียนก็แปลว่าไร้หรือไม่ผู้อารมณ์
สวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก
แสดงว่าในทางพระศาสนาสอนให้เราทุกคนนั้น
ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ
ไม่ไปเบียดเบียนทำร้าย
สวากขาโต ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ไม่ว่าจะโดยกรณีใดๆก็ตาม
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก
ให้อยู่ในความสงบ เพราะถ้าเราสงบ
ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ
ไม่ว่าจะการเป็นการสงบกายสงบวาจาและสงบใจ
สวาขาโตภควตา
ก็จะเป็นทางออกให้กับชีวิตของเราชีวิตของเราก็จะมีความสุข
เราไม่ได้ถอดรองเท้าลืม สวาขาโตภควตาธัมโม
สุขที่ดีที่สุดก็คือสุขที่เกิดจากการไม่เบียดเบียนไม่ทำร้าย
สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง เวทิตโพวิญญูหีติ
ใครหรือไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ภาษาชาวบ้านง่ายๆที่เราเข้าใจก็คือว่า
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
ใช้ชีวิตไปเถอะถ้ามันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
โอปะนะ
อันนี้แหละคือความหมายนะหิปปชิโตกโรตการ
เวนยูหีติ
เพราะฉะนั้นอุดมการณ์สี่ประการที่พระพุทโธทรงตรัสไว้ให้กับ
สวากขาโตภะคะวะโตธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง
พุทธศาสนิกชนก็คือ
เวทิตโพวิญญูหีติ
เราทุกคนนั้น ต้องมีเป้าหมาย
สวากขาโตภะคะวะตา
วางพฤติกรรมเป็นเป็นกรอบสีเขียวการดำเนินชีวิต
เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ
ไม่เบียดเบียนไม่เบียดเบียนใครไม่เข้าไปทำร้ายใคร
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก
ต่อไป หลักการที่ซ่อนไว้ใน
เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ
ตัวพระปาฏิโมกข์ก็คือ วิธีการ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
อันประกอบด้วยอังสวาโต
เอหิปัสสิโกโอปนยิโก
อัน โมก
ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก
อภิ จะมา
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก
เป็นความรุ่งมานิสัย เพราะฉะนั้น
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
การไม่เข้าไปเบียดเบียนใคร
สันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหี
ก็คือไปย้ำกับข้อเดิมที่เป็นอุดมการณ์สี่ประการนั่นแหละ การไม่เข้าไปว่าร้าย สำรวมในพระปาฏิโมกข์
สาธุขอขอ
การสำรวมในพระปาฏิโมกข์ก็คือเราสำรวมอยู่ใน
ขอน้อม
วิถีของเรา
สาธุ
เมื่อเราไม่เบียดเบียนไม่เบียดเบียนใครไม่ว่าร้ายใครเราก็สงบยึดมั่นอยู่ใน
ขอให้ขอบคุณนะคะ
ในความดีงามของตนเอง ความดีนั้นไม่จำเป็นต้องอวดก็ได้แต่ขอให้เรามีเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีแล้วเราก็ยึดมั่นอยู่ในหลักการของเราสำรวมอยู่ในพระปาฏิโมกข์ของเรา ถ้าเป็นพระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เราก็ยึดมั่นอยู่ในศีลของเรา เมื่อเรามีศีลมีการยึดมั่นอยู่ในหลักการของเราแล้ว เราก็มั่นใจได้ว่าเมื่อเราดีพอในจุดที่เราเป็นอยู่ทำอยู่ เราก็ไม่ต้องไปหวั่นไหวต่อสิ่งใดๆไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาเบียดเบียนหรือมามาทำร้ายหรือมาว่าร้ายหรือจะมาข่มหรือจะมาทำอะไรเราทั้งสิ้น เพราะถือว่าเราสำรวมอยู่ในหลักการของเราดีแล้ว เมื่อเราสำรวมอยู่ในหลักการ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
ในพระปาฏิโมกข์ของเราดีแล้ว
สาวกสังโฆ
มัตตนิพพานและมัตตสมิรู้จักประมาณในการบริโภค ก็คือรู้ประมาณในการใช้สอยการใช้ชีวิต
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อันนี้สำคัญนะ
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก
ชีวิตของเราจะดีหรือไม่ดีนั้นอยู่ที่การวางตัวอยู่ที่การว่าเราจะ
ปัจจตังเวทิตโพวิญญู
ใช้ชีวิตอย่างไรให้พอเพียงิ
หีต
คนทั่วไปที่มีความเดือดร้อนวุ่นวายทำชีวิตหรือใช้ชีวิตที่ไม่รู้จักพอว่างั้น
สุปฏิปันโน สาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ภัคคิเนยโยอัญชลีกรณีโย
อยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่อยากเป็นโน่นเป็นนี่
อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
อยากได้อยากมีอยากเป็นไม่มีที่สิ้นสุด เรียกว่าไม่รู้จักพอ
สุปฏิปันโน
พอไม่รู้จักพอก็แสวงหา
สังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย
พอแสวงหาธรรมดาไม่ได้ก็ใช้วิธีพิเศษ
อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัส
อันนำความเดือดร้อนมาให้กับตัวเอง อันนี้เรียกว่าไม่รู้จักประมาณในการบริโภคหรือการใช้ชีวิต
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
ฉะนั้นพระองค์สอนให้เรารู้จักประมาณในการใช้ชีวิต
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง
พอเรารู้จักประมาณแล้วเรา
เวทิตัพโพ
เรา ก็จะรู้จักว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไรให้มีให้มีความสุข
วิญญูหีติสุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยอาหุเนยโยทักขิเนยโย
แต่พอประมาณ ซึ่งเรื่องเนี่ย
อัญชลีกรณิโย
ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะ
อนุตตรัง ปุญญาเขตังโลกัสสาติ
พระบาทสมเด็จพระ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
สุปฏิปัน โนสาวกสังโฆ
พระองค์ได้ทรงแสดงในเรื่องของ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
หลักเศรษฐกิจพอเพียง
ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ก็คือหลักล้มตาด้วยตาเนี่ย ถ้าเรามีชีวิตพอเพียงเสร็จแล้วเนี่ยพอดีพอประมาณเสร็จแล้ว
อาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
เราจะไม่รู้สึกว่าเราขาด เราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นมันพอเพียงแล้ว ถ้าเราพอเพียง ก็พอ
เพื่อนๆคะอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันนะคะ
เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่า
ค่ะวันนี้เราเวียนเทียนครบสามรอบแล้วนะคะ
คนถ้าหากว่ามีความโลภมากเกินไป
ขอให้ทุกท่านค่ะจงมีแต่ความผาสุกความเจริญรุ่งเรือง
แล้วจะเอาโลภนั้นโลภเทเข้าชีวิต
ขอให้เราจงเป็นผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรมทั้งแปดหมื่นสี่พันพระคำธรรมขันธ์
ต่อให้ได้ครองโลกมากกว่านี้ ต่อให้ยิ่งแก่ระดับโลกก็ไม่เพราะฉะนั้นในเรื่องของความพอเพียงเป็นเรื่องที่สำคัญ
ขอให้ลูกได้มีโอกาสได้อยู่ มีอายุขัยถึง ในยุคถึงพระศรีอาน
ซึ่ง อยู่ในหลักการของโอวาทปาติโมกข์นี้
ได้พบพระศรีอริยเมตไตรในภายภาคหน้าด้วยเถิด
นอกจากนั้นแล้วในทาง ในวิธีการโมกข์นั้นยังสอนให้เรารู้จัก
สาธุค่ะ
ปัญจเสนาสนะก็คือหาที่
เดี๋ยวเข้าไปกราบ เข้าไปกราบพระข้างในนะคะ
การที่เราถือโอกาสมาเวียนเทียนในวัดในวันนี้ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของเราให้รู้จักความสงบสงัด บางทีชีวิตของเรามีความวุ่นวายมากเกินไป กระแสของโลกทุกวันนี้มันมันมีความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นอยากได้อยากมีอยากเป็นโอ้อวด
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระด้านในนะคะ
นะยกยอและข่มท่านอะไรเงี้ยมีทุกอย่าง
พระบรมศาสดา ค่ะ
จึงถือว่าเป็นวิธีการที่
เข้าไปกราบพระด้วยกันนะคะ
ทำยังไงชีวิตของเราจะมีความสุขก็คือหาความสงบสงัดให้กับชีวิตตัวเองบ้าง
เพื่อนๆมากราบพระพร้อมมดเลยนะคะ
เปลี่ยนตัวเองให้รู้จักความสงบเสียบ้าง ไม่ใช่วุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อเราวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเนี่ยชีวิตของเราก็จะหาความสงบไม่ได้ หลักการในทางพุทธศาสนาจึงสอนให้เรารู้จักพักเสียบ้าง
ไม่มีที่ทางเข้า
พักในที่นี้คือพักความคิดพักความวุ่นวายออกจากจิตใจออกจากตัวเราเอง ปัญจเสนาสนะนั้นก็จะสอนให้เรารู้จักการพักตัวเองออกจากความวุ่นวาย นะพอออกจากความวุ่นวายแล้วใจของเราก็จะสงบขึ้นนิ่งขึ้น จากที่เคยวุ่นวายว้าวุ่นคิดอะไรไม่ไม่ตกคิดอะไรไม่ออกก็จะมีความ สงบขึ้นสงบยิ่งขึ้น เมื่อสงบยิ่งขึ้นแล้วชีวิตของเราก็จะโปร่งสบาย สังเกตไหมว่าเวลาเวลาที่เราถืออะไรพลุงพลังเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตมันหนักใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าเราปลงสิ่งที่มันถือวุ่นวาย เหล่านั้นออกไปเสียบ้างเนี่ย มันก็จะไม่มีความ วุ่นวายชีวิตของเราก็จะมีความสงบขึ้นเพราะฉะนั้นนี่แหละหลักการที่ท่านใส่เอาไว้ในวิธีการหกประการ
เพื่อนๆได้เห็นพระบารมีของ พระบรมศาสดานะคะ
เพราะฉะนั้นเมื่อหาที่สงบสงัดได้แล้ว
สวยงามมากไหมคะ พระที่ท่าน
อธิจิตเตจะอาโย
ที่อยู่ใน
ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายก็คือหา
อุโบสถ ค่ะเดี๋ยวนี้เรามาดู
หาที่นั่งสมาธิให้ตัวเองมีความสงบสัก
ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ
นะทำใจให้สงบ
แล้วดูเนี่ยค่ะรอยงานแกะสลักต่างๆของวัด
เวลาที่เราว้าวุ่นเนี่ย
สวยมาก
เราจะมองไม่เห็นอะไรหรอก
ดู ความละเอียดของ
เห็นแต่ความว้าวุ่นนั่นแหละ
ประตูนะคะ
เห็นแต่ความวุ่นวายเห็นแต่สิ่งที่มันมีความ
ในพระอุโบสถของวัดบวร
วุ่นวายไม่รู้จักที่จะหาวิธีการแก้ไขได้
ค่ะ สวยงดงาม
แต่ถ้าเมื่อไรจิตสงบ นะจิตสงบ
ค่ะ
เมื่อนั้นแหละเราจะมีปัญญามองเห็นทางออก นะเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่ใจวุ่นก็เปรียบเสมือนน้ำที่มันขุ่นอยู่ เราจะมองไม่เห็นปลามองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ภายใต้พื้นน้ำแต่เมื่อใดก็ตามที่น้ำนิ่งน้ำสงบเมื่อนั้นเราจะมองเห็นทุกอย่างที่อยู่ภายใต้น้ำนั้น จิตของเราก็เหมือนกันนะ จิตของเรานั้น ธรรมชาติเป็นประภัสสรก็คือมีความใสสะอาด แต่เมื่อมีอุปกิเลสมาเกี่ยวข้องทำให้มันวุ่นวายทำให้มันว้าวุ่นมันก็จะขุ่นหมองไปขุ่นมัวไป
ไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปกราบ
เพราะฉะนั้นวิธีการจะทำให้ใจมันสงบ
พระไพรีพินาศ
มันเป็นน้ำใสเป็นเป็นจิตใจที่ใสก็คือต้องมีเวลาให้กับจิตใจได้นั่งทบทวนได้มีเวลาได้มีสมาธิกับตัวเอง
เออ
เวลาเราว้าวุ่นเนี่ยบางทีเราคิดอะไรเราก็คิดไม่ออก
เราออกออกพระไพรีพินาศเดี๋ยวออกมาอย่างนี้นะคะ
เราทำงานเราก็ยังมองไม่เห็นเลยว่าเราจะหาทางอย่างไร เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญญาปัญญาก็จะหาทางนั้นเป็นพระอรหันต์ล้วนเป็นพระอรหันต์สีหน้าสงฆ์ และพระอรหันต์เหล่านั้นก็ล้วนแต่ได้รับการอุปสมบทด้วย
ค่ะเวลาที่เรามาวัดอะค่ะ อันดับแรกเลยนะคะเราก็รู้สึกว่า
เองที่ถูกอุปสมบท
เราจะมีความรู้สึกว่าเราอะมีความสุขนะคะ
วันนั้นเป็นวันเพ็ญเดือนสาม พระสงฆ์เหล่านั้นมาประชุมพร้อมกัน
ท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยววัด
เพราะฉะนั้นเมื่อมาประชุมพร้อมกันแล้ว
บวรนะคะวันนี้มดก็จะพามาชมวัดบวร
พระองค์ก็ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์
ยามค่ำคืน
ซึ่ง เหล่าพระสงฆ์สาวกเหล่านั้นเนี่ย
ที่วัดเนี่ยนะคะก็
ก็ล้วนแต่เป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธองค์ได้ทรงอุปสมบทให้
ครั้งพระองค์องค์สังฆราชองค์ที่แล้วนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นช่วงต้นของอายุการของพระศาสนา
ท่านก็จำ อยู่ที่วัดนี้นะคะ ท่านก็อยู่ที่วัดนี้
พระพระพุทธเจ้าเนี่ยทรง
ค่ะ
ตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือนหก นะก็คือวันวิสาขบูชา
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไป
ในวันเพ็ญเดือนหกที่พระองค์ตรัสรู้นั้น
ไหว้กราบพระร่วงโรจนะไม่ใช่พระร่วงโรจนฤทธิ์ค่ะ
พระองค์ตรัสรู้ญาณสาม
พระไพรีพินาศ
อันประกอบไปด้วยปุเพนิวาสานุสติญาณ
นะคะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปชมพระบารมีพระไพรีพินาศกันนะคะ
ญาณที่ทำให้เห็นว่าอดีตจากนั้นก็ทรงได้บรรลุจุตูปปาตญาณซึ่งเป็นญาณที่สอง
อ๋อพระท่านทำพิธีอยู่ใช่ไหมคะ อ๋อวันนี้อ๋อพระท่านทำพิธีอยู่นะคะด้านบน
ญาณนี้ก็จะทำให้มองเห็นในเรื่องของ
เราก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะพระเจดีย์
การเกิดการจุติและการอุบัติของสรรพสัตว์ต่างๆนอกจากพระพุทธองค์แล้วก็จะมองเห็นของสรรพสัตว์ต่างๆด้วย
ด้านหลังตรงนี้นะคะซึ่ง พระนะคะท่านทำพิธีอยู่ด้านบนนั่นเองค่ะ อ๋อวันนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เข้าไปชมพระไพรีพินาศนะคะ
ก็เลย บรรลุญาณที่สองเรียกว่าจุตูปปาตญาณ
อื
ญาณสุดท้ายที่ทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือ
สาธุค่ะ จริงๆพระไพรีพินาศนะคะถ้าจะอยู่ตรงนี้
อาสวัคยญาณ
ถ้าปกติค่ะตรงนี้นะมุมนี้
ญาณที่ทำให้หมดกิเลส หมด
วันนี้เราวันนี้พระท่านทำพิธีนะคะ
ราคะโทสะโมหะกิเลสตัณหาตัณหาร้อยแปด
สวดมนต์อยู่ที่ด้านบนเราก็เขาก็จะไม่ให้โยมขึ้นไปนะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเนื่องอยู่ภายในใจ
นอกจากว่าเจ้าหน้าที่
ทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พวกเราก็ได้อยู่แต่ข้างล่างนะคะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูตรงเจดีย์หน่อยก็ได้ไหมคะแค่ตรงนี้นิดนึงนะคะ
พระองค์ก็ทรงใช้เวลาในการไตร่ตรอง
จะได้เห็นเนาะว่าเป็นยังไง
สิ่งที่ได้ทรงบรรลุนั้นตลอดอีกเจ็ดสัปดาห์ก็คือเดือนกว่าเดือนครึ่ง
นะคะ
บริเวณรอบๆต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือรัตนบัลลังก์ที่พระองค์ได้ทรง
อืม
บรรลุนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปบูชาสังเวชนียสถานทั้งสี่เนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นพระเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุนะคะ
ถ้าเราไปพุทธคยาเราก็จะไปไหว้
แล้วก็จะมีพระไพรีพินาศนะคะ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์พร้อมทั้งสัตตังมหาสถานทั้งเจ็ด
อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ค่ะ ถ้ามีโอกาสวันไหนนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป
ที่พระพุทธองค์ทรงใช้เวลาไตร่ตรองหลังจากที่ทรงตรัสรู้แล้ว
ไหว้นะคะแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่ามีการทำพิธีนะคะ
เมื่อทรงไตร่ตรองหลังจากตรัสรู้แล้วเจ็ดสัปดาห์เนี่ย
ค่ะด้านบนเราก็จะไม่ได้ขึ้นไปนะคะ สวยงามไหมคะวัดนี้
พระองค์ก็ทรง ตัดสินใจได้แน่นอนว่าจะทรงแสดงสอน
ค่ะ นี่ด้านในจะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่นะคะ
เหล่าสังฆสัตว์มีการ
อืม
ประเมิน เขาเรียกว่าประเมินคนที่จะฟังนั่นแหละก็คือพวกเราทั้งหลายเนี่ย
อืม
จริงๆพวกเราทุกคนนั้นมีความแตกต่างนะอีกประเภทที่สามก็คือคนที่พอสอนได้
มาที่วัดบวรนะคะมาวัดบวรเนี่ย ก็มากราบนะคะ พระบรมศาสดานะคะ
ที่ท่านใช้คำว่าเวนยสัตว์นี่แหละก็คือคนกลุ่มนี้แหละ
แล้วก็อ๋อให้ขึ้นแล้วนะคะเนี่ย ที่นี่คือพระเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระไพรีพินาศตอนนี้เรา
เพราะฉะนั้นเวนยสัตว์ก็คือพอสอนได้ ถ้าเปรียบเสมือนบัวก็คือบัวในน้ำ
โชคดีมากเลยค่ะตอนนี้เขาอนุญาตให้เราขึ้นได้แล้ว ฮะ
แต่ต้องรอคอยเวลาให้มันแทงพ้นน้ำแล้วก็เปล่งบานดอกต่อไป
อ๋อถอดรองเท้าก่อน เข้าวัดต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเวียนอันนี้เรียกว่าเวนยสัตว์เวนยสัตว์
อ๋อตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นไปกราบนะคะ
เพราะฉะนั้นเวนยสัตว์นั้น
พระเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุนะคะแล้วก็
ไม่ ไม่นานก็บรรลุแล้ว
พระไพรีพินาศนะคะสถานที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ
ตามบรรลุธรรมแล้ว
ก็คือว่า
ฉะนั้นก็เลย
เป็นวัดบวรนะคะในตัวกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
เราใช้ดอกบัวก็เปรียบเสมือน เป็นเครื่อง สัญลักษณ์ว่าเราก็เป็นคนที่เป็นสีขาวพร้อมที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปกราบนะคะพระเจดีย์
พัฒนาตนเอง ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สอนให้เรารู้จักพัฒนาตนเอง
พระบรมสารีริกธาตุองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
มาสอน คนที่จะเสียใจกว่า ที่เราเคยได้ยินสำนวนว่าผู้ให้ผู้รับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกเราถ้ารู้จักให้
อ่าเดี๋ยวเราเวียนขวาก่อนนะคะ
คือเรา
อ่าเราเมื่อเรามาถึงพระบรมสารีริกธาตุนะคะ
แล้ว จากนั้นเมื่อเรารู้จักให้เรารู้จักการรักษา
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาสวดมนต์ก่อน
เรามีการรักษา
เขาจะมีบทสวด
ศีลห้าเป็นพื้นฐาน
อ๋อไป เดี๋ยวเราเวียนประทักษิณา
ทำให้เราทุกคนเป็นมนุษย์ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นเป็นมนุษย์เป็นคำว่า
ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศนะคะ ด้านบน
เหมือน
อ๋อ วันนี้เข้าไปได้ไหมคะ เข้ามาชมด้านใน วันนี้โชคดีนะคะ ที่เขาเปิดโอกาสให้เราได้ชม เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นวันมาฆบูชา
มันจะแน่น
นะ
ก็หยุดประมาณนี้แหละล็อกนี้พอละเดี๋ยว
สาธุ ค่ะ
ขาวแล้วก็จุด จุดก่อน เดี๋ยวจะแน่นไปเดี๋ยวชุดอื่นจะล็อก
เจ้าค่ะ วันนี้เป็นบุญเป็นวาสนามากนะคะ ที่ทุกท่านนะคะที่ ได้มีโอกาสได้เข้ามาเห็นข้างในนะคะว่าเพราะปกติด้านในอะค่ะเขาก็จะไม่เปิดให้เข้านะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะคะ เพื่อนๆที่ได้อยู่ในไลฟ์วันนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือว่าทุกท่านนะคะโชคดีมากคุณเป็นผู้ที่มีบุญมีวาสนามาก ค่ะปกติเขาไม่เปิดให้เข้านะคะ แต่นี่เราโชคดีมากเลย เพื่อนๆนะคะที่อยู่กับมดนะคะ ทุกคนนะคะเขาคัดสรรแล้วก็เลือกแล้วนะคะ ว่าทุกท่านนะคะมีบุญมีวาสนามีบารมี คือเมื่อกี้ที่มดมาเนี่ยตอนนั้นนะก็มองเห็นว่าเอ๊ะพระท่านทำพิธีอยู่ เราอาจจะไม่ได้เข้า คือมดกะจะกลับแล้วด้วยนะคะ แต่พอเราตัดสินใจว่าเราจะกลับอ้าว เจ้าหน้าที่ก็เรียกบอกว่าให้พวกเราเนี่ยขึ้นไปได้เลย แล้วเราคือนี่ชุดแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ทำพิธีมาตั้งแต่ตอนเย็นแล้วเขาก็เปิดให้เราเข้ามา ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเขาคัดสรรแล้วนะคะคนที่อยู่นะคะ ถือว่ามีคนที่มีความศรัทธาจริง คนที่มีความศรัทธาจริงนะคะ เลื่อมใสจริงนะ แล้วก็รักจริงนะ <laughs> รักมดจริง ๆนะคะ ก็ได้เจอสิ่งดีๆ เห็นไหมคะ ไม่มีโอกาสง่ายๆนะคะ ที่เราจะมีโอกาสได้เข้าไปแบบนี้ เมื่อกี้เราก็ได้ไปเวียนประทักษิณาสามรอบด้วยกันนะคะ ทุกท่านเลยนะมดก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องไปกราบนะ คือพระไพรีพินาศนั่นเอง เห็นไหมคะ พระเจดีย์สวยงดงามมากเลย ค่ะ ค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ด้วยกัน ขอให้ทุกท่านนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ที่เป็นพระบรมสารีริกธาตุอยู่นะคะ เวลาที่จะเข้าไปกราบพระไพรีพินาศนะคะ ก็จะเข้าคิวค่ะ เขาเข้าคิวกัน เราก็ต้องเข้าคิวตามเขา ให้เขาให้เขาให้เขาไหว้กันก่อน แล้วเสร็จแล้วเราค่อยไปไหว้ต่อ วันนี้พระจันทร์สวยมากเลย พระจันทร์สวยไหม เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสวดมนต์พร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาสวดมนต์นะคะ พระไพรีพินาศด้วยกันนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ค่ะให้ทุกท่านนะคะ ได้มองพระพักตร์นะคะของพระไพรีพินาศนะคะ กราบ กับหนึ่งพระพุทธกับสองพระธรรม กราบสามพระสงฆ์ค่ะ ค่ะ อธิษฐานสวดพร้อมๆกันนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิทะระมาโนทานิ ปารมีหิจะทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทโธ ธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงเสด็จดับขันธปรินิพพานมาช้านานแล้ว แต่ก็ยังทรงปรากฏดำรงอยู่ในบัดนี้ โดยพระคุณและพระบารมีทั้งหลาย ข้าพระพุทธเจ้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต บูชาอยู่ซึ่งพระรัตนตรัย ขอประพฤติธรรมโดยสวัสดีเทอญ เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงนิพนธ์คำบูชานี้ไว้เป็นภาษาบาลี ได้ขอประทานอนุญาตนำมาพิมพ์สะกดการอ่านและออกเสียงเป็นภาษาปัจจุบัน และได้ขอให้พระมหานายก ฉลอง แปลความหมายเป็นภาษาไทย เพื่อพระพุทธศาสนิกชนได้เข้าใจถึงความหมายโดยทั่วกัน นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ความโชคดีของเรานะคะ ก็คือที่เรานะคะได้มี พระสังฆราชค่ะ ทุกๆครั้งที่เรามีกิจกรรมทางศาสนาค่ะ ถ้าหากว่าเราอะค่ะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เข้าไปช่วยนะคะ ช่วยเหลือพระพุทธศาสนา ต่างๆได้นะคะ เราก็ไปช่วยนะคะ เพื่อที่ให้พระพุทธศาสนานะคะดำรงอยู่ถึง ห้าพัน ปีค่ะ วันนี้ก็จะเสียงไม่ดังนะคะ เพราะว่าที่วัดนี้ก็จะไม่ค่อยใช้เสียงกันนะคะ เพราะว่าท่านเป็น วัดหลวง แล้วเวลาที่มีการสวดมนต์หรือว่าทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะใช้เสียงที่เงียบนะคะ ไม่ได้ใช้เสียงดังมากค่ะ อันนี้หินอับเฉา นี่สมัยยุคตั้งแต่รัชกาลที่สามนะคะ ที่พระองค์อะค่ะทรงไปล่องเรือ เอ่อ ส่งสินค้านะคะ ไปที่ประเทศจีนนะคะ แล้วเวลากลับมาเนี่ย ท่านก็จะเอาหินอับเฉาเนี่ยนะคะ กลับมาที่เมืองไทยด้วย แล้วในวัดแต่ละวัดทุกแทบจะทุกที่เลยนะคะ เราก็จะมีหินอับเฉาเนี่ยนะคะ มาตกแต่งไปมุมวัดต่างๆนะคะ นี่ก็เป็นพระบารมีของพระบารมีของล้นเกล้า รัชกาลที่สามนะคะ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ มดขออนุโมทนาบุญนะคะ ในบุญกุศลของเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่วันนี้ได้ไปสร้างบุญสร้างกุศลมา แล้วก็มดนะคะ ขอน้อมบุญนี้ทั้งหมดนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้อนุโมทนาบุญกับมดด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สาธุค่ะ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีต้องสวดมนต์นะคะ วันนี้สวดกันหรือยัง คาถาเงินล้านร้อยแปดจบ มดเหลืออีกสิบห้าจบ มดจะไปสวด จะกลับไปสวดต่อ เพื่อนๆสวดนะนะร้อยแปดจบนะคะ จะได้เป็นเศรษฐีด้วยกันนะจ๊ะ
เอเตนะ สัจวัชเช
ไป
นะ อันตรายาเม ยังธรรมานุสติยังกโรมาเส
นังกาโรมาเซ สิโก โอปานายิโกปัจจตะ อ่ะนิดนึง หิวกินข้าวต้ม หนูอยากกิน
รางวัลหนึ่งสองสองหนึ่งวันนี้พอดีเลย
มา
แม่ตรงไปซ้ายมือค่ะ ที่มากี่ที่คะ
สองค่ะ
รอสักครู่นะคะ
สั่งก่อนได้ไหมคะ
พอดีตอนนี้
อ๋ออ๋ออ๋อโต๊ะเต็มอืม ได้ได้ค่ะข้างในก็ได้ค่ะ
ทางนี้อาจจะว่าง
อ่า
ได้ไหมคะว่าง
อ่าข้าวต้มข้าวต้มหน้าวัดบวรเนี่ยค่ะเป็นร้านข้าวต้มที่มีชื่อเสียงมากนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังมากตั้งแต่ยุค คือนานมากเลยค่ะถ้าใครมาวัดบวรนะคะต้องมาทานข้าวต้มที่วัดบวรนะคะ มดก็ชอบมาทานค่ะสาเหตุที่อ้วนไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าชอบหาอะไรทานกลางคืน อันนี้เป็นกิเลสอย่างหนึ่งนะคะที่ไม่ดีแต่ว่าก็ทำไงได้คะ น้องคะน้องคะขอเมนูด้วยค่ะ